เมืองแพร่แห่ระเบิดครับ วันนี้ก็ยังมาตามล่าสามกุกนะครับ นี่ครับรังมันครับ <laughs> กับเขยเมืองแพร่นะครับ วันนี้
โอ้นี่ไงอยู่รังเนี่ย
อ่า
เนี่ยอยู่รังเนี่ยนะเนี่ยมองเห็นตัวนั่นนะ
อ่านั่นแหละรัง
อืม
นี่ครับสามกุกครับรังของมันครับ
ครับผมเคยแมงแพร่ยักษ์จนคนหากินหมานสวัสดีครับผมวันนี้มีโอกาสนะครับ
นี่ครับ
มาเยี่ยมเยียน เก่งคนแพร่แห่ระเบิดครับผม นานๆนะครับนานๆได้ออกมาร่วมกันที
อ่าเอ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 าตัวอะไรมา
มาแข่งครับมาแข่ง
มาแข่งนี่ครับ แต่งตัวรอมาครับวันนี้
นี่ครับผม
เต็มยศครับ
ครับวันนี้ไม่ได้ทำงานครับไม่ได้ทำงานครับก็เลยแต่งชุดปกติ
นะครับ ลังสามกุกครับอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่มีปัญญาเอา เอาเขยเมืองแพร่มาเลยครับ มาล่าสามกุกครับ ผมต่อไม่ได้ครับ มาเมื่อไหร่ก็ไม่ได้วันนี้ เขยเมืองแพร่เอามาแข่งมาครับ นี่ครับ ไม่มีกั๊กครับ มีอะไรก็บอกกันครับสามกุกครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอชมกันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นรังมันอยู่นี่นะครับ
เอียงไปหน่อย
<laughs> คุบคุบเอามันเลยไม่ดี นี่จะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียไม่รู้เนี่ย
ไม่แน่ใจ
คุบเอาเลย ตอนกลางคืนก็ได้นะถ้าอยากได้จริงๆอ่ะเนี่ยสามกุก <laughs> รังอยู่เนี่ย ไม่มีปัญญาเอามัน
มองเห็นตูดอยู่นะไม่ยอมเข้ามาร่วมโอ้โหเนี่ยเสียงใหญ่แล้ว
ใหญ่ละ
อืมอืมสามแล้วใช่ไหม
นั่น สามกุก
มาแล้วลงมาแล้ว
ไอ้อะไรไม่รู้จะลงมามาต่อบ่อยแต่ไม่มีเวลาเฝ้าอย่างเงี้ย
โอ้โห เอาละครูใส่แล้วมาแกนครูยาวอยู่นะ
ตัวไหน
ไม่รู้จะเลย
ไม่ใช่ตัวนี้ถ้าคูยาวๆนะ ไม่ใช่สามกุกไอตัวนั้นจะคูห้าว
อ่า
อ๋อคูห้าวเลยอ้าวฟังยากถ้าได้ไอตัวนี้เอาไปขังไว้เลยนี่ให้มันให้มันโยนก่อน ให้มันรู้ว่าเป็นอะไรก่อนเพราะมันมั่วไปหมดอะนกแถวนี้มันเยอะ
อืม
นี่ไม่ดีเป็นสามไม่รู้นะแล้วก็ไม่รู้นะจะเป็นตัวเมียหรือเป็นตัวผู้ไม่รู้มันน่าจะเป็น
อืมอืม
เนี่ยคู่มันอะ
มาแล้วมาแล้วครับเอ้ย
เปรี้ย
เอ้ย
เปรี้ย
เอ้ยโอ้โห
อุ้ย
มาแล้วครับแต่ใจน่าจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
อืม
นี่
ไอเขา
มาแล้วมาแล้วครับปั๊บ
เปี้ยเอออย่างนี้
โอ้โหตอนนี้มาแล้วครับดูครับท่านผู้ชมครับ
จะไม่รอดนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าสามกุกหรือเปล่า เอาเอาทำท่าเถิบหนีอีกเออ
เดี๋ยวใจเย็น
แหมรู้ครับรู้ครับดูมาแข่งครับไซส์ขนอีกแล้ว
ปัญหา
นี่แหละครับผม นกหลากหลายลีลาครับชั้นเชิง นี่เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ
โอ้ไม่รอดอย่างเงี้ย
เข้ามาแล้วครับโดดไม่โดดครับ โอ้ยอยากได้สามกุกเกมตัวนั้นดิ เสียงดีครับผมเสียงกลมดี
<laughs> อยู่นู่นโยน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นตัวนู้น
ไม่เห็นคู่นะแต่เลยเข้ามาปั๊บ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็นจริงๆไอ้ตัวนี้
อือหือ
ไม่ไม่ใช่
อืมออกเป็นเสียงเล็กๆหน่อยครับตัวนี้
เออ ตัวนี้เป็นตัวเมียแน่นอน ถ้าไอ้สามน่ะมันจะเป็นเสียงประมาณนู้นนะ
อืมตัวนู้นตัวนู้นเสียงโยนไอเสียงเรียกเสียงใหญ่อยู่ครับ
นะเสียงเสียงประมาณนู้น หายากนะ เสียงประมาณนี้สามกุก
ปั๊บเรียบร้อย
เพี้ย เพี้ย
เอ้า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 โอ้โห
เพี้ย <laughs> เออเฮ้ย
ได้ลุ้นครับได้ลุ้น
มันจะไม่รอดนะเนี่ยตัวเนี้ย
ได้ลุ้นครับ
โดนโดนโดน
อือหือ
ไม่รอด
แต่ว่าพี่เก่งบอกไม่น่าจะใช่สามกุกนะครับตัวนี้ เพราะว่าจำเสียงได้ครับ
สามกุกเสียงใหญ่อะโอ้อย่างนี้ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอด
เอาแล้วครับ โดด
อยู่ข้างล่างใช่ไหม เอออยู่ข้างล่างตัวผู้นี่ตัวเมียแน่นอน
ใช่ ถ้าเอ่อถ้าจะฟักไข่อยู่ครับ
อืม
โดดแล้ว
ไม่เอาไม่ดีเหรอ <laughs> ให้มันช่วยกันฟักไข่ก่อน ตัวนี้ไม่ใช่แน่นอน
บางครั้งก็เล่นครับบางครั้งก็คูครับแต่ถ้าจะเลยโดดแล้วปุ๊บนี่คูยาวเลยครับ นั่นเรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยหลุด้
โอ หลุดไม่เข้าอีกแล้วคราวนี้
เฮ้ย
มันเกาะนิดเดียวอะเพราะว่ามันมันเล็งอยู่นั่นนิดเดียวอะเนาะ
โอ้ปกติไม่พลาดนะครับไม่เคยว่าจะหลุดนะ เออเคยหลุดอยู่ครั้งแรก
ไม่ ไม่มัน มันเกาะปลายนิดเดียวมันขย่งอะใช่ไหม
โอ้เสร็จ อ่า
เออมันขย่งเหมือนกับ
โอ้หลุดไปแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้เสียดายจะลงมาดูหน่อยว่า
อืม <laughs> มันเป็นอย่างนี้
หัวมันเข้าค่ายเป็นสามกุกหรือเปล่า
แต่คงไม่ใช่สามกุกอยู่ในรัง
อ่าแต่ว่าพี่เก่งพี่เก่งว่าน่าจะไม่ใช่นะครับ
นี่ครับไม่ได้นะครับ
โอ้เสียดายครับผม
สรุปแล้ว ก็
ไม่พลาดไป
ถือว่าโชคดีไปครับ
ก็จะรอลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยมีมงคลตรงไหนหรือเปล่านะครับ
นี่ครับ
พลาดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เขยเมืองแพร่ครับ นี่ครับ
แม่
การทำงานของเขยเมืองแพร่นะครับอนันต์สาลีอ่อนนะครับเนี่ย
พลาดครับพลาด
นี่ครับ ไม่ใช่ว่าจะถ่ายทำกันได้ง่ายๆนะครับ
พลาดครับ
ดูครับการลงทุนของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ นี่ครับสามกุกนะครับพลาดไปครับอันนี้น่าเปลี่ยนตัวเมียนะครับเมื่อกี้ นี่เป็นตัวเมียนะครับ ตัวผู้ฟักไข่อยู่ครับฟักไข่อยู่นะครับต้นไม้ตรงใต้นี่นะครับ ตัวเมื่อกี้น่าจะเป็นตัวเมียก็น่าจะไม่เข้าอีกเลยครับ <laughs> เข็ดไปอีกนานแล้ว นี่ครับ
เอ้ปกติไม่น่าจะพลาดนะครับแหมเสียดายเสียดายถ้าจะเหยียบหมิ่นไปหน่อย
มันเหยียบขยิงเนาะ เหยียบขยิงอ่ะเหมือนกับ
อ่า
ไปเก็บ
เก็บครับผมต้องเก็บแล้วครับ
ติดตามที่ไหม <laughs>
เดี๋ยวไอ้สามกุกแกมครับผมอยู่ตรงนู้น
สามกุกแกมอยู่นู่นครับ
โอ้เสียงดีมากครับผม
เสียงใหญ่กลม
เสียงกลมใหญ่ดีครับ
พูดง่าย ยังไง ยังไงเขยเมืองแพร่ก็ขายครับไม่ต้องกลัวก็ได้
ถ้าได้นี่ขายหมดครับผมยกเว้นสร้อยรอบคอกับเทพนมนะครับ
นี่ครับ เออเออเทพกับสร้อยไม่ขายครับ
อ่าขอเก็บไว้ก่อนครับผม
เออ นี่ครับ ตัวเองต่อไม่ได้ครับบอกเขามาต่อให้ครับ <laughs> ต่อให้แล้วใช่ว่าตัวเองจะได้นะครับ <laughs> อย่างที่เราเห็นตอนแรกอ่ะมันบินขย่งขย่งขย่งไม่ยอม ใกล้อ่ะ ครับเจ้ามาแคนครับ
อ่าเพราะว่า เพราะว่าผมก็รัดที่ว่ามันรูมันใหญ่ๆออกไปแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยเอาตัวดำๆอ่าเอาตัวดำๆรัดเนี่ยเห็นไหม
โอ้นี่ยังใหญ่อยู่ นี่ยังใหญ่อยู่ ไม่ต้องรัดเอา
เนี่ย
กาว กาวร้อนกาวกาวตาช้าง จิจิจิเนี่ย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 ไล่แต้มแต้มแต้มเนี่ย
อ๋อ เพราะว่ารูมันใหญ่บางทีก็โอ้โหแปดเซนเนี่ย
อืม ของพี่ไล่แต้มหมดแหละของพี่ไล่แต้มหมดอ่ะ
เหรอ
อ่า
อ๋อ
อันนี้ยังว่าใหญ่อยู่นะ นี่ครับจะได้ที่ไหนครับนี่ครับสามมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เนี่ย ครับสามมันฟักอยู่นี่ครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นหางอยู่ครับเนี่ยเห็นหัวอยู่ครับเนี่ย คุบเอาก็ได้
คุบเอาได้แล้วคุบเอาเลยครับนั่น
เนี่ยคุบเอาก็ได้เนี่ย <laughs> ไป นี่ครับหมายสองครับหมายแรกก็พลาดไปครับสามกุกครับ สามกุกไม่รู้นะ <laughs> เป็นเมียมันไม่รู้ครับ เส้นบนแล้ว
เส้นล่างต่ำ
โอ้ยบังนี่ชอบจังอะเส้นล่างเนี่ย ยิงเส้นนี้ยิ่งชอบเลยไอ้เนี่ยข้างหลอดไฟเนี่ยยิ่งชอบเลย เออแกชอบเส้นล่างแกเส้นบนกลัวไฟช็อต
ไม่ใช่หมายนี้เป็นหมายที่สองนะครับเข้ามาร่วมแล้วครับ ว่าแต่จะถ่ายไม่ทัน ทันอยู่นะครับผม เป็นเฉลยเสียงกลางนะครับเข้ามาครับ
ครูไง อ่างไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ แคนบอกไม่สนใจครับกินอย่างเดียวครับผม กินอย่างเดียว ไม่ได้ออกมาสามวันนะครับ
ไม่กินก็ไซขนเปรี้ย
พอดีติดงานศพ ปั๊บเรียบร้อยแล้วครับผมเสร็จนะครับ
หมายสองครับเรียบร้อยครับ
หมายสองนะครับผมเนี่ยครับผมไม่ต้องเรียกไม่ต้องดึงครับเปลืองแรง
ไป
นะครับครูใหญ่
ติดแล้วครูครับเจ้ามาแข่งครับตามสไตล์ครับของ
ดูดูหัว ตามสไตล์เขาเลย
นกตองเขยเมืองแพร่นะครับ ไปครับไปดูครับ
นี่นะครับผมพี่เก่งคนแพร่แห่ระเบิดนะครับวันนี้
มาดูด้วย
ได้มา ได้มาด้วยกันนะครับวันนี้ครับทำผลงานด้วยกันนะครับวันนี้ นานๆครับจะได้ออก ด้วยกันนะครับ แต่พี่แกไม่ขึ้นนะไม่ยอมขึ้นนะเดี๋ยวขึ้นหมายหน้าแกว่างั้น
เสียสละเสียสละ
นี่ลองดูครับ
ไป เอามา
ต่อสักครู่
เก่งครับเก่งครับติดแล้วครูครับเก่งจังครับมาแข่งครับ แข่งนกตองเขยเมืองแพร่ครับ ติดแล้วครูครับตามสไตล์ครับตามสไตล์มะแข่นครับ
จะจะว่ามันไม่สู้ก็ไม่ใช่นะ
เออ ไม่ใช่
เออ
มันเป็นลีลาของมัน
เป็นลีลาเป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์ของมันเหมือนกับเป็นตัวเมียเรียกอะไรประมาณนั้น
เออ
เป็น นกตุ๊ดหรือเปล่าวะไอ้มะแข่น
เป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
นี่ครับดูลายครับ
เป็นตุ๊ดครับมาแข่งเป็นตุ๊ดนะครับ
นี่ครับ หน้าเจ้าของ ยิ้มนะครับเฉลย
สุดยอดครับผม
เมื่อกี้ก็ เมียไอ้สามกุกนะครับเมื่อกี้เกือบได้ไปแล้ว เมื่อกี้เกือบได้เมียไอ้สามกุกแล้วนะครับ
โอ้ลายทีดีครับตัวนี้ ลายทีนะครับลายสนับปีกนี่ทีนะครับนี่
มีไหม มงคลมงคลอะไรนะ
นะครับขนมงคลหลุดไปแล้วครับ
ไม่รู้ คนไหนเป็นคนไหน
ไม่มีมงคลนะครับตัวนี้
โอ้หัวใหญ่ หัวใหญ่เสี้ยนไหม
ไม่มีนะ
มีเก็บร้องอยู่อุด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 หมูครับ
โอ้เป็นตัวผู้อยู่ครับ
ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้เป็นตัวผู้
นี่ครับนกเยอะแยะครับ
เสียงกลางนะครับเสียงกลาง
ตามในคลิปครับ ไปหมายต่อไปครับหมายที่สามครับไปแล้วครับ
จัดไป
เร็วก็อย่างเงี้ย ปัญหาเข้าเร็วอย่างเงี้ยไม่รู้กี่กุก
อืมตรงนี้คนไปตรงนี้ อันนั้นกุกเดียว
เสียงกลางๆหาใหญ่อยู่นั่นน่ะ
อืมเสียงกลางมหาใหญ่
นี่กุกนึง
เดี๋ยวถ่ายคลิปเหมือนกันอะ
ดูมีแต่รีโมทอย่าให้เห็นรีโมทนะ
แม่วันนั้นไปต่อสร้อยรอบคอไอ้ห่าเอ้ย
ทันอยู่ทันอยู่ มาเร็วครับตัวนี้ เอาละเอาละโยกละ
คอ โดดแล้ว โดดเลย
เอา เช่นเคย
โอ้โห ถ่ายไม่ทันนะครับผมทีแรกคิดว่าแต่มันจะโดดนะครับ ตูกขึ้นไปเกาะอยู่ข้างบนนั่นอีก
โดดข้างล่างง่ายกว่าโดดข้างบน <laughs> เกาะข้างล่างง่ายกว่านะข้างบนไม่มีที่เกาะมันยังไปเกาะ
อืม จะมีชัยนะครับผม โอ้ยนกฉลาดครับ เอาเอา
ไม่ลั่นเนาะแปลกไหม
ดีนะครับเพราะมันไม่ลั่นแต่ แต่ว่ามันไม่เหมือนขุนวิเศษกับ อ้าวเรียบร้อยเลยเว้ย
เรียบร้อยไปแล้วครับ
โอ้ถ่ายไม่ทันครับ
ไปชมกันนะครับ
โอ้ถ่ายไม่ทันครับ
นี่ครับ ศูนย์สี่ห้าครับเฉลยศูนย์สี่ห้านะฮะศูนย์สี่ห้าครับ ของเจ้ามีชัยครับในวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวา หกสองครับ นี่ครับสวยครับ ตัวใหญ่เสียงใหญ่ครับก็น่าจะ ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันก็นิ่งมาประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็จะตัดต่อในช่วงนิ่งนะครับ ขี้เกียจรอเปลืองวิดีโอนะครับ ตัดต่อในช่วงที่สำคัญเลยนะครับ กับเจ้ามีชัยครับวันนี้ก็มาออกมาต่อกับเขยเมืองแพร่นะครับ รับชมกันไปยาวๆเลยนะครับวันนี้ ในช่วงเย็นครับช่วงประมาณสามโมงครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับต่างคนต่างมีภาระครับ นี่ครับ ไปรอชมหมายต่อไปกันเลยนะครับไปแล้วครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
ไม่ใช่ว่านกมันกลัวนะมันก็เอานะ
อ่ามันไม่มันมันไม่ใช่มันกลัวนะมันก็เอา นี่ครับ เจ้ามาแข่งกับเจ้ามีชัยนะครับนี่ครับ จบทริปนี้นะครับ ประมาณสามโมงเนาะ สามโมงถึงห้าโมงครึ่งครับก็ได้คนละตัวครับ ไม่ได้ที่ว่าเก็บมาไว้นะครับ คนละตัวนะครับ ของเขยเมืองแพร่เมื่อกี้ก็ได้ไปเมื่อกี้อีกหนึ่งตัว เป็นปากขอ
ปากคอปากคอแหวงแหวง
<laughs> ปากขอ คือว่าปากแหว่งครับ ปากล่างไม่มี <laughs> มีแต่ปากบนครับนี่ครับ กับเขยเมืองแพร่นะครับนัดกันมาครับ ว่างตอนกลางวันพร้อมกันพอดีครับวันนี้ กับเจ้ามีชัยกับเจ้ามะแข่นครับ ครับส่วนใครที่ถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปนกเขาใหญ่กับเก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดนะครับ อย่าลืมกดนิ้วโป้งนะครับ
เอากล้อง
<laughs> นิ้วโป้งนะครับ กดติดตามครับ อย่าลืมนะครับขอบคุณครับ
เล่นเลยเล่นอีกเอาอีกสักยกนึงอ่ะ
อ่าสักยกปิดคลิปหน่อย
เอามาแข่งนะ
อ่าไม่สนละ
อืม อืม